สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะนาจะพาทุกคนมาชม ต้นผักต้นใหม่ที่นาเอาเข้าสวนเมื่อวานนี้อ่ะมาอัปเดตมาอัปเดตสวนของตัวเองว่ามีอะไรมาใหม่ ทางนี้มันย้อนแสงเนาะเออแสงทางทิศตะวันออกอยู่ทางนี้นะคะอ่าอันนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้านะคะไม่ใช่เสื้อผ้านะมันเป็นที่คาดผม เป็นที่คาดหัวนะคะเพราะว่าจะเข้าห้องน้ำแหละแต่ว่า ต้องเดินมาดูสวนก่อนนะก็เลยที่คาดผมติดมาด้วย ค่ะก็เนี่ยที่คาดผมเนี่ยเหมือนหมูเด้งนะคะเหมือนหมูเด้งนะ <laughs> เขากำลังฮิต <laughs> นาก็อยากเป็นหมูเด้งบ้างนี่ไง <laughs> เผื่อจะปัง เช้าเช้าเวลาเราตื่นนอนทำไมเราแบบ ลิ้นเป็นแข็งๆเนาะมันพูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวนาพาไปดูเลยปุ๊บ <coughs> นั่นนางปีนะคะ พาไปดูเลย นี่ นี่ค่ะสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่เขาเรียกว่า เรดโอ๊ค ไหมอ่ะ <laughs> อันไปเอามากก็จำซื้อบ่ได้นะคะ พอดีว่าเมื่อวานนี้นะคะนาไปหาตะโขตะโขก็คือตะโขที่ใช้สำหรับเนี่ยค่ะเห็นไหมในกระถางมันมีรูอย่างเงี้ย เนี่ยข้างๆข้างมีรูอย่างเงี้ยสำหรับใส่ตะโขนาก็ไปหาตะโขมาเพื่อที่จะเอามาห้อยกระถางห้อยต้นผักของนา เสร็จแล้วนาก็ไปเห็นแม่ค้าเขากำลังปลูกอันนี้ ปลูกผักชนิดนี้แหละค่ะนาก็เลยถามเขาว่าเอ้าแม่ค้าอยากได้กับขายบ่เนี่ย เออแม่ค้าก็เลยเอ้าอยากได้ก็สิอยากได้ก็สิขายให้เพิ่นว่าเออ ก็เหมือนกับหยอกๆกันเล่นๆอะนะแต่แม่ค้าเขาก็แบบว่าเออจะขายให้จริงนะก็เลยว่า เออถ้านาเอาไปไปปลูกปลูกเอาไว้กินเองมันก็ดีเนาะเป็นผักปลอดสารที่เราปลูกขึ้นเอง ขี้เกียจมาเพาะว่างั้นไปเออนี่ก็เลยถามแม่ค้าว่าต้นจักบาทเขาว่าต้นละบาทให้นี่ให้ต้นละบาทเพิ่นว่าจั่งซี้นาก็เลยว่าโอเคโอเคเดี๋ยวจะลองเอาไปไปปลูกเบิ่งแต่ว่าแม่ค้านะเขาปลูกแบบไฮโดนะแต่นาปลูกแบบลงดินแบบนี้เลยเป็นดินหมักอะนะดินนั้นที่ว่านาไปเอาอะ ปุ๋ยอะไรนะอินทรีย์แบบไม่ได้พลิกกองที่นาทำคลิปอะนะเนี่ยแหละเนี่ยแหละนาก็เลยขอซื้อเขามาลองเบิ่งลองเบิ่งหาลังเทื่อมันรอดนะเพราะว่าเขาปลูกไฮโดเราปลูกลงดินเออมันต่างกันนาก็เลยมาลองเบิ่งค่ะสิบต้นขอซื้อเขาสิบบาท แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นก็แถมให้เนาะบ่ว่ายักว่ายักเบี้ยดอกเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ต้นนะคะถ้าแถม นาก็เลยเอามาลงไว้จังซี่แล้วก็มารอดูว่า น้องสิใหญ่บ่นะ น้องสิใหญ่บ่ ค่ะนี่ก็คือต้นผักที่นารับเข้ามาในสวนใหม่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ